ช่างเทคทีมงานสักรถทิ้งว่าแม่นติ
สั่งรถไถซิ่ง
สาย ซิ่ง
เออ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว
ว่า
YouTube ทุกท่านนะครับ
เออ
แล้วก็สวัสดีเพื่อน FC ทุกคนครับยินดีต้อนรับนะครับ
มาเยี่ยม
เข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ
เด็กดังๆโอ้ยดังใน YouTube เนี่ย
กำนันวังยาว
อยู่กับผมนะครับ
ตามหลาย
เสี่ยเปาเคมีเกษตรแล้วก็ช่างเทคนะครับ อยู่บ้านกำนันนะพี่น้องนะ
กำนันวังยาว
กำนันบ้านวังยาวนะพี่น้อง
กำนันอุดมสุวรรณดีกำนันวังยาว
<laughs> วันนี้มาเยี่ยมกำนันนะครับ นี่มาดูรถ DC93 ครับ
แต่ว่า จะเริ่มต้นปีหน้า เริ่มต้นว่าจะเอาเพิ่มเหลือ4 คัน
จะเอาเพิ่มเอา105เพิ่มอีกคันนึง
จะเริ่มว่าจะจัดหนักจะเต็มอีกสัก
ปีหน้า
จัดหนักจัดเต็ม
30สัก3 คัน
ปีหน้าจะกำนันจะเพิ่มรถนะพี่น้อง
อืม
<laughs>
กินนี่ดีอยู่
พี่อาร์มมาสิอาร์ม มาทางนี้มาเข้ากล้องหน่อย
เอามาหน่อยมาหน่อย
นั่งเลย
ใจอยู่คลิปสั้นนี่จอคลิปสั้นนะ
ลงเดี๋ยวลงคลิปสั้นเอาครับ6 นาที
ถ้าเรามันนี่ที่ตู้แอร์เนี่ยเราไทยพูดกัน
วันนี้มาเยี่ยมกำนันนะพี่น้อง ฝาก
แม่มาจากบ้านตะโก
กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
บอกว่า
คือเสียงอันเว้าในไอ้นั่นนี่นี่เออ
วันนี้แวะมากินข้าว
ก็พูดเดียวกันนะก็คือเลย
แม่นบ่
วันนี้กำนันเลี้ยงต้มไก่ครับ
ไข่เจียวต้มไข่ไข่เจียว
น้องชายมีจักคนนั่ง
ผมพี่น้องสามคน
น้อง อ๋อ
พี่น้องชายแล้วก็น้องสาว
พอดีกำนันไม่ได้เตรียมตัว
เดี๋ยวลาคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เพราะว่าผู้นี้
พอดีเพิ่ง
สำหรับ
คือจะต้อง
ไปปลูกมันเสร็จ
สี่ห้างกัน
เพิ่งไปปลูกมันยังไม่เสร็จเลย
หลาย
เพิ่งปลูกมันไม่รู้ว่ามันจะงอกหรือไม่งอก
งิติทางท้ายรถ
เขาไป รถตัดอ้อย
นี่นะครับที่ทำการกำนันตำบลวังยาวนะพี่น้องนะ โกสุมพิสัยครับสารคามครับ กำนันอุดมสุวรรณดีนะครับนี่ วันนี้มาเยี่ยมยามบ้านกำนันนะครับ มาเยี่ยมมายามนะครับ
หน้าปีก็ตามก็บ่ถึงกับลม
โอ้ยแต่ก็สั่งเจ๊เขาไม่ต้องจ่ายหรอกว่าจ่ายคนขั้นเลย
นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะ
ลงกระเป๋าอยู่
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เอาเฮ็ดกันเดี๋ยวแต่ก็สั่งเจ๊เขาเป่าปีนึงเขาไปจ่ายหรอกว่ามันถูกบ่
สำหรับคลิปนี้ครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไร900
ว่ายังไง
<laughs> บอกเจ๊
เราก็ต้องศึกษาว่า
ก็ไปจ่ายก่อนถูกหมดเลย
ยังไงทั้ง